สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแพ็คของส่งลูกค้ากัน นี่ก็จะเป็นวิธีการแพ็คของร้านอ้อมเองนะ ขั้นตอนแรกเลยก็จะเอาน้องฝอยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาโทรศัพท์มายิงเก็บข้อมูลเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะอะแดปเตอร์แล้วก็หูฟังอ้อมแถมให้ฟรีไปเลยสำหรับลูกค้าผ่อนนะ ส่วนไม่แถมแต่ว่าแถมให้นะคะ ในส่วนของ bubble นะคะเอาห่อให้แน่นมากๆ safe สุดๆไปเลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าของถึงปลายทางแล้วของจะเสียหาย ใส่น้องลงถุงไปเลยค่ะเพิ่มความน่ารักกิ๊บเก๋ไปอีก มาค่ะ เรามาต่อในส่วนของของแถมกันชิ้นแรกเลยนะคะอ้อมจะแถมเป็นตัวถนอมสายชาร์จพวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์ให้เลยนะคะ แถมจุกๆไปเลยหวังว่าลูกค้าที่ได้รับเนี่ยจะชอบกันนะ ของแถมชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นน้ำหอม tester นั่นเองกลิ่นหอมมากค่ะทุกคนอ้อมจะทำการสุ่มกลิ่นไปให้นะคะ เอาของแถมลงกล่องเอาน้องฝอยๆปิดนะคะ แล้วก็ทำการปิดกล่องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาแพ็คของกันอีกแล้วค่ะออเดอร์สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะปิดกล่องด้วยเทปลายใหม่ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นเทปลายเจ้าหมีโนบุนั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าน้องน่ารักมาก เหมาะกับกล่องทุกสีทุกขนาดเลยนะคะ ทุกคนค่ะปิดออกมาแล้วน้องก็จะน่ารัก so cute แบบนี้เลย แล้ววันนี้ก็มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ ทุกคนค่ะก็คือมีน้องๆหลายคนมากที่ทักไปสั่งของกับวุ้นนะคะ แล้วก็ยกเลิกออเดอร์นะคะ ทุกคนค่ะก็คือสั่งกับวุ้นได้ยกเลิกได้นะคะ ทุกคนถ้าวุ้นยังไม่ส่งของให้นะ ถ้าวุ้นส่งของให้แล้วก็คืองดยกเลิกออเดอร์นะคะ ทุกคนประเด็นในเรื่องนี้คือน้องมาสั่งของกับวุ้นแล้วก็ยกเลิกออเดอร์นะคะ แล้วน้องก็บล็อกวุ้นไปด้วยนะคะ ทุกคนค่ะคืองงมากเราผิดอะไรอะถามตัวเองตลอดเลยว่าเฮ้ยเราผิดอะไรอะทำไมต้องบล็อกเราด้วย ถ้าไม่สั่งของก็อย่าบล็อกกันเลยนะคะ
สงสัยว่าแฟนนี้คงทำให้ได้เอง
อ่ะเอาจริงดิ
แล้วเขาคงโทรมาปลุกเราในตอนเช้าเช้า
โหอย่างนั้นเลย
ที่เรียกว่าแฟนที่เรียกว่าแฟนถ้ามีแล้วก็คงไม่เหงา
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิพี่เราถึงหาจัง
วันไหนรถติดแฟนคงช่วยให้ไม่ติด
อะอย่างนั้นเหรอ
วันไหนฝนตกแฟนคงกางร่มมารับ
โหอย่างนั้นเลย
ที่นี่ละเธอที่นี่ละเธออยากลองมีกันดูบ้างไหม
อย่าเลย มันอย่าได้มันเดี๋ยวใครเขาล้อเอา ยิ่งฟัง
แกเอาตรงๆป่ะ คือไม่ได้มีลูกค้านะ แต่ด้วยความที่อยากห่อของแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะคะ ก็เลยมโนขึ้นว่าตัวเองมีลูกค้านะคะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นความสุขของเราอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ถึงวันนี้จะไม่มีลูกค้าหรือมีแค่1ออเดอร์2ออเดอร์ แต่ฉันเชื่อว่าถ้าฉันขยัน
แพ็คของกันอีกแล้วนะคะ ยอดนี้ลูกค้าสั่งแบบจุกมาก ลูกค้าสั่งเป็น cleansing นมแพะ2นะคะ Essence 1นะคะ เซรั่มสตอ2นะคะ แล้วก็ลิป1ลายซิล1แล้วก็กันแดดละเอียดอีก1นะคะนำมาเรียงใส่กล่องเลยนะคะ ยอดนี้คือจุกมากๆนะคะ เกือบ 2,500 เลยนะ ลูกค้าคือใจป้ำมากๆนะคะ เรามาดูของแถมกันเลย เป็นขวดใส่ครีมนะคะกุญแจที่เขาทำเองกับกระดาษโน้ตแล้วก็มีลิปนะคะ แผ่นมาร์กปากแผ่นมาร์กตา กิฟนะคะ แล้วก็กิฟที่แปะผมกระจกของเล่นแล้วก็ไม้ปิดปากนะคะ ของแถมก็คือไม่ได้มีมากมายนะคะ ทุกคนแต่ว่าตั้งใจให้มากๆเลยนะคะ แทนคำขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านพัดนะคะ และเราก็เอาของแถมมาใส่ถุงนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน แล้วก็จากนั้นก็คือเตรียมแพ็คใส่กล่องได้เลยนะคะทำทุกอย่างมาลงกล่องแล้วก็จากนั้นก็คือทำการปิดกล่องแล้วก็พร้อมจัดส่งให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนพัดนะคะ พัดหวังว่าจะถูกใจสินค้านะคะ